Hello สวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะไม่มีใครมาดูกันเลย เพราะว่า อย่า นี่ครับรถผม แล้วก็อยู่กันใน map ที่ชื่อว่า Car Show Vehicle Simulator นะครับ เป็นการโฆษณารถดีๆนี่เอง วิ่งเร็วนะครับ100 กิโลเมตร 150 กิโลเมตร 100โหลงน้ำนี่เรียกว่า ยังขับต่อได้ครับ แต่ไม่เป็นไรผมมีเรือ นี่เรือผม จะตกแมปแล้ว นี่ครับก็จะเป็นเรือของผม มันไม่ใช่เรือหรอก มันเรียกอะไรนะ ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ เจออะไรเพียบเลยซากเรือเฮนิกหรือเปล่า ไม่ใช่ กด F เพื่อเป็นการออกนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นที่สปอนรถ อยู่ดีรถมันมาสปอนเองเลย เอเซอร์เข้า ไม่ไหวไม่ตั้งนี้ อย่าลืมไปติดตามช่อง TikTok ของผมด้วยนะครับ ชื่อว่าการนิธิที3ตอนนี้วิ่งเร็วได้177 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เรียกว่าจะขับออกไปนอกประเทศเลยไหมเนี่ย โอ้ my god เรียกว่าเป็นรถที่ตำนานจริงๆเลยครับ เรื่องความเร็วเนี่ย มันจะมีการชนกันบ่อยๆนะครับ หลังจากที่หายไปไม่นานก็กลับมาแล้วนะครับ ถามว่าก็ทำการบ้านเสร็จแล้วยัง ทำเสร็จแล้วครับ แต่ว่าภารกิจกา ยังไม่เสร็จครับ หมายถึงว่าการบ้านเสร็จแล้วนะ ทุกอย่างเสร็จ โอ้ โอ้ my god รถตำรวจไหม เอ้า เราเลือกปุ๊บมันสปอนให้เลย กด S เพื่อเป็นการเข้านะครับ กด H เพื่อไล่ล่า ปิดเสียงก่อนเสียงดัง ไป โอ้ my god โคโลไม่ใช่ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์หรอก คลิปนี้ก็จะเป็นสอนวิธีการเล่นเฉยๆนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรมาก ครับ ปิดท้ายโดยการขับเรือโชว์นะครับ มันอยู่บนบกไม่ได้ สปอนในน้ำ เฮ้ย โอเค ผมต้องลากลงมหาสมุทรก่อน หรือผมต้องสปอนใหม่ ได้แล้ว โอ้